สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับช่างตั้มนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอบางบัวทองตามโทษทีนะครับผมอำเภอไทรน้อยนะครับผมนะครับอันนี้เส้นนี้เป็นเส้นไทรน้อยนะครับทะลุผ่านไปกาญจนาไปสุพรรณก็ได้นะครับผมนะครับก็เคสนี้นะครับเป็นเคส บ้านลูกค้าเก่านะครับเป็นประตูเหล็กนะครับเป็นประตูเหล็กเมื่อก่อนมันต่ำนะครับตอนนี้ลูกค้ามาสั่งให้ช่างตั้มนะครับออกแบบดีไซน์นะครับให้เป็นทรงโมเดิร์นนะครับเป็นอันนี้เป็นบานโค้งเก็บเข้าข้างบ้านนะครับผมนะครับเคสนี้ก็เป็นบานโค้งนะครับประตูเขาจะมีขนาดความกว้าง4 เมตรความสูงอยู่ที่2 เมตรนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสสีเทาซาฮารานะครับอบสีนะครับผสมอลูมิเนียมสีเทาซาฮาราเม็ดทรายนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาชี้แจงเลยนะครับว่า เคสนี้วิธีใช้งานเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เราได้จัดวัสดุอะไรไปให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็งานของร้านน้องสาวสแตนเลสเนี่ยยังได้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับผมนะครับก็เคสนี้นะครับผมจะติดตั้งเป็นรีโมทเป็นยี่ห้อของ BM นะครับผมเพราะว่าบ้านลูกค้านะครับอยู่ติดถนนหนทางนะครับก็บางทีอยากเข้าบ้านเลยไม่ต้องมาเอารถจอดนะครับแล้วก็ต้องมาเข็นประตูเข้าให้เสียเวลานะครับฝนฟ้าตกก็จะได้ไม่เปียกนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น BM ความเร็วประมาณ30 วิต่อนาทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีเปิดให้ดูนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะออกตัวนิ่มนะครับไม่กระชากจะไม่กระโดดโลดเต้นแล้วเสียงก็จะเงียบนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูวัสดุข้างในเรานะครับว่าเราได้จัดอะไรให้ลูกค้านะครับผม ส่วนลูกล้อตัวนี้ก็เป็นลูกล้อ3 นิ้วนะครับเกรด304นะฮะ เดี๋ยวตากล้องเชิญตามเข้ามาดูในบ้านนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับจับซ้ายจับด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับผม กันเซ็นเซอร์นี้กันประโยชน์อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตดูให้ดูนะครับผมนะครับเวลาประตูปิดนะครับสมมติว่ามีเด็กเข้ามานะครับนี่ครับ ประตูก็จะถอยหลังทำการถอยหลังไปนะครับจะไม่สามารถหนีบเด็กหรือคนโตที่ว่าเดินมาขวางในขณะที่ประตูกำลังทำงานนะครับผมนะครับแล้วเราก็สามารถกดเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการ ช่องประมาณสัก2 เมตรเราก็กดปุ่มหยุดนะครับผมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับกรอบรอบตัวของผมผมใช้เป็นสแตนเลสนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับช่องไฟระยะห่างก็ลูกค้าเป็นฟาร์มส่วนตัวนิดนึงนะครับก็ไม่อยากให้โป่งมากนะครับก็จัดช่องไฟไปประมาณ2 เซนนะครับตัวนี้ก็เป็นมือจับนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ2 นิ้ว1 เส้นนะครับแล้วก็อลูมิเนียม4 นิ้วคูณ6หุน1แผ่นนะครับแล้วก็สลับด้วย6 หุนเหลี่ยมนะครับให้ดูโมเดิร์นให้ดูแบบ private นะครับให้ดูแบบลงตัวนะครับทันสมัยนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้ก็ใส่กันหมาแมวนะครับหรือ ตัว ตะกรวดครับไม่ให้เข้าไปในบ้านครับหมาก็จะเข้าไป ฉี่ไปอึไม่ได้นะครับเราก็ใส่ตัวนี้ให้ลูกค้าล้อก็เป็นล้อ304นะครับล้อสแตนเลสนะครับผมนะครับ ก็ส่วนด้านในก็จะมีเสากันล้มให้ลูกค้าประคอง2ต้นนะครับผมเพื่อ safety นะครับเพราะว่าประตูมันสูงแล้วก็เบานะครับเผื่อมีเม็ดหิน ไป ทำให้ล้อตกรางครับประตูก็ไม่สามารถพลิกคว่ำมาใส่ผู้ใช้งานนะครับผมนะครับเดี๋ยวตากล้องเชิญมาดูด้านในล้มก็จะมีให้ลูกค้า2ต้นนะครับตัวนี้ก็ต้นที่1นะครับส่วนตัวนี้ต้นที่2ต้นที่2ทำงานอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ประตูรางรถไฟเหมาะสำหรับบ้านอาคารพาณิชย์หรือบ้านจักสรรนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเราก็จะได้เนื้อที่ที่กว้างขึ้นนะครับผมนะครับเสาประคองต้นที่2ทำงานอย่างไรนะครับสมมุติว่า มีคนมาเดินแถวนี้นะครับถ้าประตูมันล้มนะครับมันก็จะไม่พลิกลงมานะเพราะว่ามันติดเสาประคองต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ประตูมันจะไม่พลิกคว่ำลงมานะครับรถลาที่จอดตรงนี้ก็จะไม่เป็นอันตรายนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมนะครับ ปิดเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับ เสียงเขาจะเงียบมากครับผม ออกตัวก็ไม่กระโดดครับเพราะว่าเราทำมอเตอร์กับประตูน้ำหนักมัน balance กันครับเวลาเราใช้งานมันก็ใช้งานง่ายครับผมนะครับโอเคนะครับผมก็ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการทำประตูบานเลื่อนครับที่มีปัญหาเรื่อง เวลาใช้งานแล้ว เปิดปิดยากนะครับต้องการประตูที่มิดชิดประตูที่แข็งแรงมีความส่วนตัว แต่คือไม่มีเนื้อที่เก็บนะครับผมก็ต้องขอฝากแนะนำประตูสแตนเลส อบสี powder coat นะครับไว้ด้วยนะครับตัวนี้สำหรับ พื้นที่ที่แคบๆนะครับตอบโจทย์ได้ดีนะครับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่จังหวัดนนทบุรีอำเภอไทรน้อยผมก็ขอจบรีวิวสั้นกับประตูสแตนเลสบานเลื่อนโค้งเก็บเข้าข้างบ้านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอขอบคุณ FC ที่รับชมสวัสดีครับ